สวัสดีครับมิตรรักแฟนฟุตบอลวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานตรงไหนไม่รู้นี่มากับ พนักงานขับรถ
วัดนาวง
อ๋อใช่ใช่ใช่ซอยวัดนาวงนะครับปทุมธานี แล้วก็เขตดอนเมืองรอยต่อกัน คืนนี้แดงเดือดนะแมนยูกับลิเวอร์พูลก็ แน่นอนนะครับฝั่งเจ้าบ้านเคย เขาเรียกว่าอะไรหักหน้าใช่ไหมหนักห้าหักหน้าไม่ใช่หน้าหักถ้าหน้าหักนี่คือหน้าผม <laughs> เคยหักหน้า ลิเวอร์พูลมาแล้วในศึก FA คัพรอบ 8 4-3 เมื่อเดือนที่แล้วนะครับส่วนคืนนี้ 3 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลจะบุกไปถอนแค้นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนปีศาจแดงย้ำแค้นเดี๋ยวรอลุ้นกัน 3 ทุ่มครึ่งทางหน้าจอนะผมถ้าไม่ติดอะไร ก็น่าจะได้บรรยายพากย์เสียงเหมือนกันเดี๋ยวรอดูก่อนยังไม่กล้ารับปากนะครับตอนนี้มา ธุระกับพี่ที่ต่างที่ข้างนอก กำลังกลับแล้ว ส่วน เมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งแมนซิตี้นะครับลงเล่นตอน 6 โมงครึ่งของเมืองไทยแล้วก็อาร์เซนอลเล่นตอน 4 ทุ่มครึ่งมั้งนะครับทั้ง2ทีมก็ยังแข็งแกร่งเกินต้านนะครับ แมนซิตี้ก็บุกไปถล่ม คริสตัลพาเลซ4-2นะครับ ถ้าดูจากสกอร์เนี่ยก็จะรู้สึกว่าซิตี้ก็ฟอร์มดุดันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ประตูที่เสียไปเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในแนวรับนะครับซึ่งในตรงนั้นเป๊ปก็คงจะไปติวเข้มกันไปเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก็กลับมายิงประตูได้เควินเดอบรอยก็เหมา2ลูกนะครับ แมนซิตี้เนี่ยทำแต้มขึ้นมาเท่ากับลิเวอร์พูลก่อนเพราะว่าเล่นคู่แรกใช่ไหม คู่สุดท้ายของเมื่อคืนอาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนไบรตันทีมที่โอ้โหผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนรวมถึงผมเนี่ยคิดว่าไบรตันน่าจะเล่นได้ดีกว่านั้นนะครับแต่กลายเป็นว่าก็โดนอาร์เซนอลล่อไป 3-0 ย้ำว่า 3-0 นะครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยทั้งเกมรุกดุดันแข็งแกร่งเกมรับก็โคตรเหนียวยิ่งกว่ากาวตาช้างซะอีกนะครับเสียประตูยากมากขนาดซิตี้ว่าเกมรุกดุยังยิงไม่เข้า มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อาร์เซนอลก็กลับมานำเป็นจ่าฝูงนะครับที่71คะแนนตามมาด้วยลิเวอร์พูล70แมนซิตี้70ประตูได้เสียครับ อาร์เซนอลกระโดดหนีไป ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะบวกมากกว่าลิเวอร์พูลกับ แมนซิตี้หลายลูกนะผมจำไม่ได้แล้วโทษที คือลิเวอร์พูลเนี่ยบวก42นะครับ ลิเวอร์พูลบวก42แมนซิตี้บวก40มั้งประมาณนี้เหมือนประตูได้เสียของแมนซิตี้เนี่ยบวกน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่2ลูก นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยประตูได้เสียทิ้งห่างไปเลยนะครับเป็น10ลูกแล้วมั้ง ก็ถือว่า ดูจากฟอร์มการเล่นนะครับแม้ว่าซุปเปอร์คอมกับบ่อนรับการพนันที่ถูกกฎหมายต่างประเทศเขาจะบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่ง แต่ในส่วนตัวผมยังมองว่าอาร์เซนอลน่ากลัวนะน่ากลัวตรงที่ว่าปีที่แล้ว <coughs> มีบทเรียนนะมีบทเรียนกับการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้แล้วก็ไปหลุดโค้ง แต่เนี้ยถ้าดูจากโปรแกรมนะครับที่กูรูเขาบอกว่าอาร์เซนอล เป็นได้แค่เต็ง3ในเนื่องจากโปรแกรมของปืนใหญ่ เดี๋ยวรู้สึกจะมีคิวเจอทั้งเชลซี ทั้ง แมนยูทั้งสเปอร์ ก็คือรู้สึกว่าโปรแกรมมันหนักกว่าลิเวอร์พูลกว่าแมนซิตี้เขาก็เลยให้อาร์เซนอลเป็นแค่เต็ง3แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่น ผมกลับมองว่าอาร์เซนอลนี่แหละคือเต็ง1นะครับไม่อยาก ให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1เพราะว่า ไม่อยากจะเขาเรียกอะไรไม่อยากได้รับความกดดันใช่ไหมส่วนคืนนี้ ก็ต้องมาดูว่า JK จะขจัด ความกดดันที่มันถาโถมเข้ามาได้ยังไงอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เล่นก่อนชนะทั้ง2ทีมส่วนลิเวอร์พูลเล่นทีหลังเขาอีกแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็เล่นทีหลัง แต่ก็เอาชนะคู่แข่งได้ 3-1 มาคืนนี้เจอทีมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะว่านัดที่แล้วเจอกับเชฟยูใช่ไหมทีมบ๊วยของตารางแต่แมนยูมีเป้าหมายนะครับแมนยูลุ้นไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปอยู่นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะไกลเกินเอื้อมแต่ยูโรปาลีกเนี่ยอันดับ6แมนยูต้องเอาไว้ให้แน่นเพราะว่า อะไรเวสต์แฮมก็ชนะเมื่อคืนเนี่ยเวสต์แฮมถูกไปชนะวูฟ ก็ ไบรตันก็แพ้อาร์เซนอลเห็นไหมวันนั้นคู่แข่ง ในการลุ้นพื้นที่ยุโรป ก็ยังมีผิดพลาดให้เห็นเพราะนั้นแมนยูก็ต้อง รีบเรียกฟอร์มเก่งกลับมานะครับหลังจากที่เมื่อกลางสัปดาห์ ก็ไปแพ้เชลซีมาด้วยสกอร์4-3 จนโดนแฟนลิเวอร์พูลล้อกลับตอนนี้นะ 4-3-3-4 เลขนี้ไม่รู้หวยงวดหน้าจะออกหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ <laughs> แฟนลิเวอร์พูลก็ โดนแมนยูแซวนะครับพอแมนยูโดนเชลซียิง 4-3 แฟนลิเวอร์พูลก็เอาคืนอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นสีสันเอาแต่พอหอมปากหอมคอนะอย่าถึงขั้นไปด่าพ่อล่อแม่กันก็แล้วกัน วันนั้นเดี๋ยวคืนนี้ 3 ทุ่มครึ่งรอลุ้นกัน ความพร้อมของลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นชุดเดิมๆนะครับที่เอาชนะเชฟยูมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงกลางนะครับเนื่องจากไลอันกาเฟนแบกออกสตาร์ทคู่กับโซโบและอเล็กซิสแล้วมันไม่ work สุดท้าย JK ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นกลาง นัดคืนนี้ ผมเชื่อว่า3คนตัวหลักในแดนกลางน่าจะกลับมาครบวาตารุเอนโด นะครับกัปตันทีมชาวญี่ปุ่นก็น่าจะกลับมาประจำการในแดนกลางคู่กับอเล็กซิสกับโซโบนะครับส่วนข้างหลังก็ฟันไดโกนาเต้ ทางขวาคอนเนอร์แบดลี่ทางซ้ายผมเชื่อว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะกลับมา ประจำการทางฝั่งซ้ายเนื่องจากโจโกเมสในเกมล่าสุด เหมือนกับโดนตำหนิเหมือนกันนะครับในบางจังหวะที่ไปเล่นติดแอคโดยเฉพาะประตูที่ ลิเวอร์พูลเสียให้กับเชฟยูไปลูกตีไข่แตกนะครับเพราะนั้นก็มองว่า JK อาจจะเลือก เลือกแอนดี้โรเบอร์สันก่อนโจโกเมสก็ได้นะครับแล้วให้โกเมสรอโอกาสที่ข้างสนามทางขวาแล้วก็เจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ ข้างหน้าโคดี้กักโบยิงได้ผมไม่แน่ใจว่าเขาดีพอที่จะ สอดแทรกลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับโมซาร่าโดนถอดออกนาทีที่60ในเกมที่ชนะเชฟยู มันมองได้2อย่างคือ1 JK ต้องการเปลี่ยนมิติในการเข้าทำเพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลเพลี่ยงพล้ำโดนตีเสมอก็เลยถอดโมซาร่าที่ฟอร์ม ไม่ peak ออก ให้โคดี้กักโปให้เคอร์ติสโจนอะไรพวกนั้นลงมาแทนและสุดท้ายลิเวอร์พูลก็มาได้2ประตู เอาชนะดาบคู่มาได้รักษาจ่าฝูงได้ส่วนคืนนี้ ก็ต้องมีภารกิจทวงจ่าฝูงคืนจากอาร์เซนอลอีกเพราะแต้มเดียวไม่พอนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลเสมอเนี่ยจะอยู่ที่2เหมือนเดิมเพราะว่าประตูได้เสียเป็นรองอาร์เซนอลเยอะอย่างที่ผมบอก ถ้าจะขึ้นจ่าฝูงนำต่อก็ต้องชนะแมนยูเท่านั้น เพราะนั้นข้างหน้าผมก็เชื่อว่ากักโปน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวสำรองก่อน น่าจะเป็นซาร่าดาวินนูนเยสแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตเหมือนเดิมนะครับ แดนกลางเราได้เคอร์ติสโจนกลับมาแล้วเดี๋ยวก็คงได้ลงในช่วงใดช่วงหนึ่งของเกมฮาวิเอเลียสก็อยู่และอาร์ตกาเฟนแบกก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ ข้างหลังไม่ต้องห่วงมีซิมิการ์มีโจโกเมสนะครับมีจาเรลคอนซ่าเป็นตัว backup อยู่แล้วพร้อมที่จะสลับสับเปลี่ยนเมื่อมันมีอะไร ผิดพลาดขึ้นมานะครับแดนหน้าก็อย่างที่บอกมีโคดี้กักโป ดีไม่ดีไม่แน่ใจว่า อาจจะมีชื่อของดีโคโชต้าโผล่มาเป็นชื่อตัวสำรองด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ฟัง สัมภาษณ์ก่อนเกมของ JK เหมือนกันสกอร์ที่คาด ในฐานะเด็กหงนี่โอ้โหตาสัญลักษณ์นี่มีคนแอบมองด้วยเห็นไหม ในฐานะเด็กหงผมมองว่าคืนนี้3แต้ม ต้องกลับแอนฟิลด์นะครับแต่สกอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยิงกันเยอะเหมือนเกม FA ครับที่แมนยูชนะ 4-3 ผมเชื่อว่าสกอร์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะแมนยูคืนนี้คือ2-1 นานๆนะเกมแดงเดือดผมจะฟันธงสกอร์สักทีหนึ่งส่วนใหญ่ผมจะพูดเป็นกลางๆว่าเอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นผลกันนู่นนี่นั่นแต่คืนนี้ผมมีความรู้สึกว่า ผมสามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะ แมนยู2-1ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคืนนี้ สาเหตุที่ผมกล้าพูดสกอร์เนื่องจาก มันมีแรงเหวี่ยงจากเกม FA คัพที่ลิเวอร์พูลพลาดให้กับ แมนยู นะครับในรายละเอียดของเกมเล็กๆน้อยๆทำให้เราเสียประตูให้กับปีศาจแดงใน4ลูก การเล่นที่ไม่ละเอียดเพราะนั้นเชื่อว่า JK และลูกทีมจะ รัดกุมแล้วก็เน้นมากยิ่งขึ้น ด้วยความเคารพนะครับไม่ได้ดูแคลนแมนยูแต่ผมเชื่อว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเอาคืนได้ ขอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปต่อละ สามทุ่มครึ่งเจอกันเด้อ 2-1